สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม XSHOT อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลงมัมมี่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องหาชุดที่วิ่งไว ชุดนี้ก็วิ่งไวอยู่นะ อืมฮึอืมฮึมันมีบั๊กเราไม่มีชุดบั๊กวิ่งนะครับทุกคน โอ้อันนี้เคลื่อนที่ไวห้าเลยนะ โอเค แล้วก็ปีก ปีกก็เคลื่อนที่ไวห้า แต่เราไม่มีปีกบั๊กอีกแล้ว อืม เอาที่มันตกเราไม่เจ็บไหมอือมันไม่เห็นอ่ะ มันแหลกอะโอเค หัว หัวก็ใส่โบนั่นแหละถูกแล้วนะ โอเค น่าจะครบแล้ว เรามี M point อยู่นะครับทุกคน งั้นเราเอา M point มาซื้อของตกแต่งไปวิ่งมัมมี่ดีกว่าโกดัง โอ้ โอ้ ห้องนี้เหลือเยอะอยู่ อ๋อ ว้าว แต่ห้องนี้ ปืนโหดจังอะเล่นสี่รูทั้งหมดเลยอะโอ้ โหดจังเฮ้ยเราไม่ช่ำชองนะเว้ย ไป กด skill ไปไหมเอาปืนแดงเหรอวะเตี้ยกูเป็น โอ้ย ตบ นี่แน่ ตบ ไปอืมโดนไหมอ่ะ โดนหนึ่งเหรอ ตายแล้ว จะตายแล้ว วิ่งก่อน ไม่ดูดรับไม่ได้หรอกอะไร ไม่ดูดจับไม่ได้หรอ นี่ใจสิเดี๋ยวเพิ่มหลุดก่อนนะ จะตายเอา เฮ้ย มีคนเห็น โอ้ แรงว่ะเมื่อกี้คนเนี่ย สาม ไม่โนใช่ไหม น่าจะไม่โนหรอมั้ง นี่คือสิ่งที่เธอไอ้เหี้ยอุ้ยพูดคำหยาบว่ะแม่เร็วแท้โอ้ไม่ถึงว่า มีดหมูอ่ะ มีดที่เคลื่อนที่ไวอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่นะ อุ้ยจะกลองพิโนตี้โฮเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นปืน แปดจุดห้า ดาวอันนี้เลยเนาะ ตายก่อนไง ยังไม่ได้เล่นเลย อยากลองเล่นดูบ้างอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเราเราลืม what คนนั้นนี่เอกพลโลมีไหม เปลี่ยนระเบิดดีกว่า เปลี่ยนตรงหน้านี้เลยเหรอ อ๋อ มันชาร์จได้ใช่ไหมอ๋อฟันได้ นี่แน่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อตก เอียแล้ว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  เอียแล้ว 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 เอลมี่เอลมี่ ตาย ในนี้มีคนได้วยเหรอ ไม่มี ไม่มีใครอยู่นี่เลย โอ้ ไม่มีเกาะเหรอ ไม่มีเกาะจริงด้วย ตายเลย ว่าทำไมไม่มีเกาะวะ เกาะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเหรอ หรือว่า ไม่มันมันต้องไม่มีหรอมันต้องมีนะ ดูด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  ดูดเลย มันต้องมีตัวดูดว่ะมันจะรอด โอ้โหมันมีเกาะตอนล่างสามนี่ โดนไหมอ่ะ ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่ทัน ได้ไหม ไม่ได้สักตัว โดนตบไปแล้ว โดนมันแค่สองอ่ะ แต่ก็โดดแล้วนะ ไม่โดดวะ โหดอยู่นะ อ้าวโดดไปแล้ว ตายแต่เราไม่ได้ตบว่ะ เออ กระสุนเท่าไหร่วะหกสิบหรอหกสิบสี่สิบ อ๋อ โอ้ อืมใครปาแฟดวะไม่ได้ใส่กันแฟดมาด้วย โอ้โหยังไม่กล้าล่างล่างสามเลยตายแล้ว นี่โดนไหม ไม่โดนว่ะ <laughs> จะเป็นหมูดูนี่แหละอ่าให้มันตกลงมาสักคนอ่ะลงมา ไม่ลงว่ะ ตาย มา ไม่จริงๆก็อยากได้ตัว ดูดนะ อุ้ยไม่โดน อ้า <laughs> ไม่โดนไม่ได้ ไม่ได้ป่ะ อ่า ถ้ามันกดจีแล้วมันจะเดินช้าถ้ามัน ไม่ได้หมดแล้วตายหมดแล้วใช่ไหมเหลืออีกสองคน นั่นไงคนหนึ่งข้างบนน่ะไปแล้วโดดไปแล้วไปแล้ว ไหน เออ คนที่สองไปไหนวะ อยู่นี่เหรอ เขาวิ่งหรือเปล่า ฮะ วิ่งมาเป็นฝูงเลยอะไร อยู่ไหนวะ ยังว่าในนี้ไม่มีนะนี่ ตายแล้วไปหลบตรงไหนวะ อยากเอาปืนไหนดีวะ เขาเล่นบอมเหรอบอมเราไม่มีวะ เรามีแค่นี้ เอาปืนนี้ เอาปืนนี้แล้วกันโอเค เว็บ ว่าแล้วมันจะต้องแฟดใส่ว่าแล้ว ขึ้นไปก็ได้วะ ไม่ขึ้นไปก็ได้วะ ไม่ขึ้นไปก็ได้วะ เออ อ๋อจะบ้าอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ อยู่ไหน หยุดนะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ตายแล้ว อ้า ต่อย โอ้ มาตั้งนานเพิ่งได้หนึ่งตัวเนี่ย เฮ้ยอะไรอะกลุ่มแอทแทกโจมตีเป็นกลุ่มเหรอ ชิปเบงเด้งเฉย ตกมา ไม่ตกเลยอ่ะ ตายไหมนี่มีคนเห็นปะ ตกตกแล้ว อุ้ย ลงมา ไม่ตกว่ะอุ้ยหน้าไม้เหรอ โอ้โอ ตกมา โอ้โหอย่างแรง โอ้
มีให้เพื่อนมึงยิงข้างบนให้กูด้วยนะ เจ๊แตกแล้ว
ไม่ตกอ่ะ
เฮ้ยกูมั่วอีกแล้ว
ใครใครเรียกชื่อเจวะ
อะไรนะ ใครพูดอะไรอ่ะ มันมันไม่ตกอ่ะ
เออชวนพิมพ์เยอะชวนพิมพ์เยอะชวนคุยเยอะ
เฮ้ยเอาผู้โตใจเย็นเลยโอ้ย
ชวนคุยเยอะ
เรื่องเราผมพูดไม่เหรอวะ
ชวนคุยเยอะ
เฮ้ยใจเย็นเว้ย
เด้ง
สวัสดีเพื่อน มาแล้วเพื่อน
เยี่ยเยอะจัดเยอะจัด
เพื่อนกลัวแล้วเพื่อน
ต่อย
ขอโทษเลยเล่นไม่หมูแล้ววะ
ไม่ให้เล่น หยิบมาเหอะวิ่งหมูอะ
มีเว้ยเอากูมีนะ
เรียนไปเหอะ
กูมีนะกูมีนะ
ห้องมันไม่โนเออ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 
ไอ้เหี้ยติด ไอ้เหี้ย
อาย
อืม เหี้ยมึงโหดเกินเฮ้ย
<laughs>
โอ้โหใครว่าไปจำชื่อวะ
ไอ้เหลือมันโปรอ่ะ
เขียนชื่อทำไม
รู้จักไอ้ไอ้เหลือมันโปรไอ้เหี้ย
ทักไฟไม่ใช่เหรอ
เออไอ้เหลือแม่งโปรไอ้เหี้ยโดนโดนเขาด่าตอนนั้นโดนด่าเป็นแบบโดนจัดไอ้สัส
โอ้ย
แล้วประเด็นไอ้ตัวที่โดนแบนอ่ะตัวกูให้มัน
บ้า เป็นเฉย โดน เขาไม่เห็นเราเหรอวะ หรือว่าเห็นอยู่แล้วใครยิงวะเขา
น่าไว้น่าไว้ใจจัดไอ้สัส
แป๊บหนึ่งนะ
เออผมเห็นไม่บอกนะมันเอาทานลองกลับมาเลย ไอ้เหี้ยไม่รู้กู
ว้าย
ขอโทษเพื่อน เธออยู่ไหนอ่ะมันก็ไม่เห็นเธอเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยตกใจ
โอ้ย
ใจตลอด
แต่พี่ต้องชาร์จก่อน
ไปตึกมันมาแบบคนเยอะจัง
แย่แล้วใต้อีกเหรอ
เหี้ย รถได้ไงวะ
เปลี่ยนเป็น ล่องหนดีกว่า
เธออยู่ไหนอ่ะเราก็หาเธอไม่เจอวะ
เอ๊ะมาเอ๊ะมา
เธอก็ไม่แอบตรงนี้เธอก็ไม่บอกเขาเนาะ เขาก็ไม่วิ่งเสี่ยงชีวิตข้างในตั้งนาน
ไหนวะ
เธอรีบไปได้ไหม บีบีบีเอานี่ไปเล่นละ ว่าละ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดเหลือเหลือเชื่อกระสุนหมด
ไม่หมดไม่หมดมีตั้งเก้าสิบกว่านัด
โอ้ยขึ้นไม่ทันเหรอ
ไม่น่าเลยไอ้เหลิม รอบนี้มันมีไม่เกิดหน้า เกิดจากเป็นคนก็ไม่
เริ่มกด
เกิดโตขึ้นมาไม่ได้ถึงตัวต้องโดนก่อนไอ้แรกเลยดับขึ้นไว้
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย นิดเดียว
ไอ้ที่สาวเนาะ ใช่แล้ว
โอ้โหใช่แล้ว
อุ้ยเหี้ยมีการเด้งเกิดไว้เล่นการเด้งตายก่อนกูลงไปช่วยแล้วเพื่อน
ทำไมรอบนี้มันมีกาดจังวะ
ขึ้นไปดิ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 อุ้ยจับตรงสะพานแน่ใครขึ้นมาโดนกูแน่นอน
อุ้ยแรงมาก
นี่นี่โดนแน่ใครได้ขึ้นมาเนี่ย ปลาบันไดก็ไม่ตก มาแล้วปะไอ้เหี้ยแม่งรับพอแล้วเอาไงดีวะ
เปลี่ยนเป็นมูดูก่อน
ตัดเลย ตีไหนวะโอ้ยเหี้ยใจเลย
ตกใจอะไรเพื่อนโอ้ยเฮีย
ทางโบราณของเรากระสุนทะลุเว้ยเฮ้ยมันทำลายพิธีไว้ก่อนพิธีมันอยู่ไหน
เห็นเห็นเห็น
โอ้ยเห็นได้ไงวะ
พิธีพวกมึงรอดูเลย
แต่เขาก็เห็นอยู่แหละ
เชี่ยนี่
ก่อน
มาส่วนแล้ว
โอ๊บแล้ว
ไอ้โดนกูแดกไปดิเดินระคงระคังก็ช่างมันเลย
เฮ้ยตกแล้ว
มาดิมาดิหาเฉย
ตกไปแล้วอ่ะ
เยโด
อ่ะ
หายเกิน
เสียง
ร้อยเหลือม
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวรอกับไอ้เหลิมกลับมาก่อนเดี๋ยวให้เหลิมแม่งเล่นโปรเลย
ไม่อยากเป็นแล้ว อึ๊บ
แอบได้ข่าวงานอะไรกับเพื่อน
เฮีย ทำไมกระสุนกูมีน้อยอย่างวะข้างบนเป็นอีกแล้วเหรอวะ
วายแต่มมี
เป็นละจ้า
ไม่ใช่ไม่ได้เป็น
วาย
รอเฉยครับ วิ่งละจ้า หมดวิ่งหมดเลยหนึ่งชั่วโมงละ
โอ้ย
ยุ่งกูอยู่ยุ่งกูเฮีย
อะไรอะไรอะไรเพื่อนอะไร อะไร
ยุ่งกู เธออยู่ไหนอ่ะ
เพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ยได้อะ
เธอเข้าท่อเร็ว
หรือเปล่า
นั่นแน่มันอยากแล้วพวกมึงอ่ะ ตายกันไป
ได้อยู่นิดหนึ่ง
นี่หมดชั่วโมงสุดท้ายขอเล่นเถอะโอ้ยเฮีย
<laughs> ไอ้ถึงเพิ่มไปมันก็โดนตบครั้งเดียว
นี่อยากแล้ว เธอเป็นมัมมี่เหรอ
เอ้ยหมอมีเยอะแล้วถอยไปอีกหน่อย
ยุ่งกู
อ่าอ่าเมอเมอ
อ้า ไปไป
อย่านะ
ไปไป ไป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  ไปไปนิดนึงคุณคุณคุณเราจะตายแล้ว
กูขอโทษเพื่อน ยุ่งกู
เราจะตายแล้วถอยไป
ที่นี่จะไม่กูดูด
ตายโดนไฟตัวเอง
ระฆังเพื่อนนะไม่ได้นะ ไอ้ที่ทำไมหวังเกียรติพวกมันมีกระสุนเยอะจังวะทำไมกูมีแค่ หกนัดเองวะเก้าสิบหกเอง เที่ยมันน้อยเองวะ
เอ้ยมันติดอะไรวะ
เว้ยกูใส่ทุกอย่างที่มึงใส่กันแล้วนะทำไมกูมีน้อยวะเจ๊จะขวางดิโอ้ย
เอ้ามันขึ้นไม่ได้ไม่ได้ขวางเว้ย
เธอเธอเธอขึ้นเธอขึ้นมานี่เธอขึ้นมานี่เธอเอาไปเอา
ใครเป็นอ่ะ
เฮ้ย แผ่นตาแดง
ใครเป็นอ่ะโอ้ยคนที่สองเป็นว่ะ
เฮ้ยมึงโดนนะเอาวิ่งมาดูดิไอ้เฮ้ยมึงโดนนะ
เอาเป็นมัมมี่แล้วลงไปอย่าดื้อ
มันไปดูวิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาอย่างนี้ เดี๋ยวกูไม่ได้พูดเลยสัตว์
เอาปืนอะไรอ่ะ
เก็บจีจีน่ะข้างบนใครยังไม่มีเก็บไว้หมด
โอ้
ใครเก็บของเกียรติไปวะ
อู้อู้
ยังมาอีกก็ได้แต่อันนี้น่าจะ
ปืนที่อะไรเนี่ย
ไอเหลิมเพื่อนรักไอเหลิมอยู่ไหน
โดนไหม
ไอเหลิมมาเร็วๆ
ยังไม่มีว่ะแสดงว่ามัมมี่ยัง
เหลือมีไหนเหลือมัน
เดี๋ยวเรียกไอเหลิมกลับมาใช้โป้ก่อนทำฟรีมาใช้โป้ก่อน
ไม่ มาแล้ว
ไม้หมดแล้วนะไอ้ชั่วโมงแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงไม้หมดเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
เยอะจัด
เฮ้ยเฮียการเดียนมาการเดียนการเดียน
แพ้แล้ว เฮ้ยใครมีการเดียนใครมีการเดียน
กำจัดการเดียนก่อนเลยเดี๋ยวบัก
ทำมาใครมีการเดียนใครมาการเดียนมานี่หมดเลย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ ยฉันจ้า
แม่งหลอกดาวกูแม่งหลอกดาวกูเยี่ยมาเป็นคนเยี่ย
ตายแล้ว
ไหนอยู่ไหนไหน การเดียนการเดียน
มันกดหรือยังวะ
การเดียนตึกการเดียนตึก
ไอ้การเดียนมึงอย่าไปตายดิเหี้ย
การเรียนอยู่ตึก จีจีอยู่ตึก
ดีแล้วยัง
เออ
การเดียนตึกเพื่อน
การเดียนการเดียนมานี่การเดียนมึงไปไหนวะ
อยู่นี่ไงอยู่ตึกบอกว่ามาอยู่ตึกดิ
ใครเป็นการเดียนใครเป็นการเดียน ตึกเกียร์ตึกไปไม่ได้หรอทรายใครเป็นการเดียนใครเป็นการเดียนครับ
มา โอ้ ย
การเดียนข้าว
ไม่โดนว่ะ ตกมาไม่ตก โห
นี่นี่นี่
นี่จะโหดไป
ทีได้ไหมทีนี้
มันแรง ซีดูซีดูแรงมาก
สวย แอบตรงนี้ไว้นะไม่ต้องไปไหนนะ
เกียนจัด
เปิดไมค์เอาละไปทีละเฮ้ยเพื่อนมานี่มานี่ตามมาตามมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็น โก้โก้โก้เออสวยกดกี่เด้งกดกี่เด้ง กดได้ยังกดได้ยัง สวยมาแล้วของกูอ่ะถึงเวลากูแล้วไอ้สัตว์มาดิ
ไหนวะ
จีจงจีจีมาเหอะไม่กลัวแล้วตอนเนี้ย
จี จี
มาครับมาครับเธอเชื่อคำไปเลยว่ะ เรียบร้อยครับกูได้การเดียนแล้วมาดิมาดิอ่ะ ยิงมายิงมาเอาให้หมดแม็กเลย สวย สวย
ขึ้นไปแล้ว
การเดียนเต็มตึกเลย
แต่พอพอกูแบบแม่ไม่แหละเอาการเดียนแม่งก็ยังเป็นการเดียน
โดนไหมอ่ะไม่โดน
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
สองคน
ทำไมกูเป็นทำไมกูได้บัคการเดียนมากูหาใครไม่เจอเลยวะ ท่อสูท่อเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเป็นระเบิดท่อไม่ได้ โคตรเซ็ง เคลียร์
อ่ะ
ไอ้ท่อนี่เดี๋ยวเคลียร์เองหลบไป
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยครับเป็นหมดเลยทีนี้
ไม่เห็นละจ้ะโอ้มนุษย์นะเฉย
ที่เนี่ยว่าคุณหม้อกู เจ๊พลาดแล้วเจ๊
โดน โดนไปจ้ะ
ตอนนี้เราเป็นกูรอดแล้วเนี่ย
ลูกไฟมันขึ้นเหรอ
อืมอืมไม่ได้ปะ
มันเห็นไหมปะวะ
เยอะเนี่ยข้างบนตึกอันตรายเนี่ยไอ้สัตว์
ชุบ
ไม่ได้แล้วนะ
เป็น
ไอ้ปลาวะ
เออแฮ่
ไอ้เหี้ยนี่เป็นไอ้เหี้ยนี่เป็น แต่วิ่งอยู่ข้างกูไม่บอกกูเลยนะ นี่นี่แม่งเงียบกริบเลยสัตว์นี่ข้างบนข้างบนขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นไป
อุ้ย อ่าขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เดฟ ยิงหัว
ไอ้เหี้ยเป็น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 
ขึ้นไปแล้ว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 
เอามีคนติดพื้น
ไหนวะตกแล้วไอ้บ้า ไม่รู
เรียกแกมาพูดหัวร้าย
้ อุ้ย
จีจีเพื่อนจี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 โกดัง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 เจอกันในโกเจอกันในโก เจ๋ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะกลับมาด่วนเลย
ไหนวะ เอ้า
ไปด้วยเพื่อนไปด้วย
เจอกันสะพานเจอกันสะพานสะพานสะพาน
อยู่นี่ก็ได้วะ
สะพานลงสะพานสะพานจะมีการเดียนในที่เร็ว
เอ้าโดนแล้วมันมาตอนไหนวะ
เพื่อนอะไรเพื่อน
<laughs> ไม่เจอ
กูจะเปิดไมค์แอลก็ยิงอีกเหรอ เฮ้ยกูมีการเรียกแล้วเว้ยอันนี้ไม่ได้พวกมึงอยู่ไหนวะโคตรตัวเลยเธออยู่ไหนอ่ะ
ดีมากแกทำดีทำดีทำต่อไป
ไป
กระเดียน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 อยู่ในโกอยู่ในโกแล้วแล้วแล้ว
ไปแล้ว ไม่โดน ทีเพราะรัก
กดไปกัน
ตัวเองน้ำอยู่
ไหนอะ
มาดิมาดิกดมาดิมาดิขึ้นมาขึ้นมา ตัดลุมแม่งเด็กตัวเดียวเองอย่าไปกลัว
มีคนในนั้นเหรอ
นี่ตัวแน่มึง โดนมัมมี่ลงแขกแน่
ผมมีลงแค่
เกลียดไม่โดน
มันมีคนในนั้นเหรอ
ว่าตา
เกลียดไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายแล้วขึ้นมาดิไอ้ตัวล็อก
เอาไปหน่อย
ตัดตัวล็อกเลย
ไปหน่อยดิ ไหน
แม่งยังตึง
ไม่มีโอเค
รอบนี้มนุษย์ต้องชนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกเกมเดียวมันมี่จะชนะแล้วโอเคมา
เธอเขาเธอไปไหนวะทำไมเขาไม่เห็นเธอเลยเธอวิ่งไปไหนวะ
เดี๋ยวขอก็จะบอมเหรออีก อืม
เธอวิ่งไปไหน
ไม่มีแฟลชว่ะ
วิ่งไหนดี
อันนี้ก็ได้ อ่า my god
ทำไม กูต้องมาอื้อหือแม่งเอ้ย
เป็น
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่โดน ไม่โดน โดน โดนแล้ว เชี่ยตายแน่วิ่งอ้า รอด ไม่มีเต้น ปิดเลือดไม่ใช่ <laughs> เต้นล่องหนนะ โอ้ยอุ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 ้ยมันเยอะปะ แอบไปแอบแอบไป แอบแอบไปก็ได้ไม่ได้หรอกมั้ง อ้า ไม่โดน <laughs> โอ้ย ไม่ได้สังเกตเลย ปะ เขายิงอยู่ ตายก่อนว่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อนเดี๋ยว ให้เพื่อนข้างหน้าตายก่อนสิ รอเกาะเราอยู่แป๊บนึง แป๊บเดียว อ้า นี่ได้แล้ว จบ ไม่จบวะคนในสองคนอ่ะสามคนสี่คน ไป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 
การเดียนอ่ะ
การเดียนได้บัฟเหรอ บัฟเหรอ นี่
ตกรอบไม่พูดอีก
อ๋อการเดียนมันทำให้ต้องถึกขึ้น ได้บัฟ บัฟการเดียน อ่า ดีว่ะ
ขอกาดหน่อย
เพิ่งรู้ เราบัฟ <laughs>
บนหลังคาเว้ย
เต้นรอบับก่อน
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
ไอ้ อ่ะ ได้ละ เจอเจอเลย หมดแล้วหรือเปล่า
หลอกล่อให้หันไปบนหลังคา โอ้ยเหี้ยโตกลวก
โอ้ เรียบร้อย
แป๊บเดียว
สองคน
<laughs>
เออ
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยเยอะไป วัยรุ่น
ตาย หนึ่ง หนึ่งคนอยู่ไหนวะ โอ้ยแพ้แล้ว โอ้โหยมาได้ไง
ดีดีดีวะ
ไม่ได้แลกหวังเกียรมาแล้วต้องใช้หน้าไม้คุ้มกว่านี้
ขึ้นไปขึ้นไปตัวเดียวขึ้นไป
เกียร์ข้างบนนี่อันตรายกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันตรายจากข้างบน
อันนี้น่าสงสัยเนี่ย
จะอยู่ไหนอ่ะ
เป็นจริงด้วย
เจ๊นี่แม่งอันตรายจัด เรียบร้อยกูบึ้มไปแล้ว
ลงโอ๊ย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 
คิดว่ารอดเหรอวะ
อ้าวคุณร่วงตอนไหนวะ
รอดว่ะ
ฮัลโหลเพื่อน
นี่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 
เออ
นี่นี่ไหนล่ะ
ลองธนูที่ได้ไปเล่นเนี่ย ดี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 เอาธนูที่ไปเล่นเนี่ยโคตรแรงอ่ะ
อุ้ย เมื่อกี้เห็นนะ
สุดไม่ถาวรไง เออ
เฮ้ย
ธนูที่มันไม่ค่อยดีว่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ก็มีดอกน้อยมากเลยใช่ปะ
ไม่เอ้ยข้างล่าง
เรายิงมาแล้วที่ฝากค้างไว้ได้มันจะระเบิดบึ้มด้วย
ไอ้การเดียน
แต่ได้ถาวรมา ต้องสี่หมื่นสี่แสน
ไอ้การเดียนว่ะนี่
เท่
ตาย นี่ ฉันเห็นเธอ เห็นเธออยู่นะ
เดี๋ยวไม่ไปแน่
ไหนแล้ววะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขโมย
รอดได้มือขึ้นมา ดีขนาดนี้ การเดียนเฮ้ยไล่ล่าการเดียนนี่
นี่ไง
อย่าให้ไกเดือนหลุดไป
ไปไหนแล้ว อ่ากระสุนหมดว่ะ
เธอธนูแรงมั้ยสีธนูแรงมั้ย
ทำไงดี
แรงมั้ย เฮ้ยไม่แรงมั้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนนะ
โอ้ ย โอ้ย
จะไปล่ามัมมี่กันไหม
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปขอผ่าน
ไม่ไป
ไม่ไปทางตอบอย่างไวเลย
ไม่ไปซะหน่อยอะไปหลายคนจะได้อุ่นใจไง
ไม่ได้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  นี่ต้องไปซะต้องไปซะ
ไปวัว
โอ้
ต้องไปซะ
โอ้
ไ
ลงไปดูข้างล่างมีอะไร
ตายไหมเนี่ย
ลงมาแล้วไม่ต้องกลัวมีมีดครับไม่กลัวทิ้งได้ครับเต้เป็นไง
ตายแล้ว
เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยให้เพื่อนเพื่อนข้างหลังยิงเพื่อน
ต้องไล่บับการเดียนก่อน
เธอเอากระสุนป่ะเธอ
นะโหด
กระสุนป่ะ
ปะ
เก๋เอากระสุนป่ะ กระสุนเต็ม
ไปทำผัวกูค่ะ
มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน้
อุ ย
แซงเหรอ กูสี่คนกูจะรอดทำไมดูเว้ยไอ้เหี้ยกูตกอีกแล้วไอ้สัส
มีไหมอ่ะอันเนี้ย ไม่มี
เจ๊เล่ไปโดนแน่
ขึ้นไปขึ้นไป
ทำไมเธอไม่ตกไปเลยวะ
โอ้
ช่วยแล้วเจ๊ช่วยแล้ว
โอ้โห
เออ
สุนน้อยนิดเดียว
อืมซันนี่เป็นมัมมี่แน่ตอนนี้
รอดครับผมรอดครับ
ไป
เจอเชี่ยนี่อีกแล้วสัตว์
เฮ้ยอะไรเนี่ยบั๊ก คนไหมไม่มี
เหี้ยเฮ้ยกูว่าแล้วเธอเขาให้ ด้วย
ชุบ อะ
อืมซื้อหวยก็คงถูกอ่ะ
เมื่อกี้เห็นมัมมี่ใช่ปะเห็นใช่ปะ เห็นแหละ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อุ้ยมัมมี่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อืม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  อืม
โอ้จีจีเหลือเหลือเลยเนี่ย
อืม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  อืมอืม
อ้าวมามี่ หายไปไหนหมดอ่ะ วูบ
อ่ะเร็ว
นี่ใครเป็นการเดียนวะ
มาตึกว่างแล้วจ้าเคลียร์ให้เรียบร้อย
การเดียนการเดียนการเดียนอยู่ไหน
อ้ายใครโดนกู
โอ้
เพื่อน
การเดียนอยู่ไหนกูต้องการการเดียนมากๆเลย โอ้ย
เราต้องการนายมากเลยเพื่อน
อ้าว
กระสุนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียกระตก
ไม่ทันว่ะ
การเดียนเพื่อนมึงมาด้วยเลยมึงอยู่ไหนวะ
ไอเฮียกระตก
ที่ไม่มีใครเป็นการเดียนบ้างเลยอ่ะคนร้อยคนเลย
ไอเฮียกระตกไอเฮียกระตก ไอเฮียกระตก
ที่คอมกูแหลกวะเป็นที่อะไรเนี่ยร้อนใช่ไหมเหรอ
ไอเฮีย ไอเฮีย
เอ้าตายเลยขี้เกียจกระโดดอย่างนี้แหละ
ไอเฮียกูตก
ที่นี่มันมีใครเป็นการเดียนบ้างเลยวะ ปืนมันก็แรงกันจังวะ
การเดียนอะไรไม่มีหรอกมีแต่การน้ำร้อนเพื่อน การน้ำร้อนก็มาว่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยการเดียนไอ้สัตว์การเดียน
ไม่การเดียนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
การเดียนจะเปรี้ยวดิเดี๋ยวตายยี่เนี่ยการเดียนทิ้งหายยากอยู่ห้องนี้
ไอ้เหี้ยมันเป็นเลย
นี่นี่ข้างบนข้างบนข้างบนกูโดดไปแล้วกูมาแบบพระเอกครับ
นี่
จับไม่โดน
ตาย
ให้คนชนะเถอะ
ตายแล้วอีกนิดตัวเดียว แต้มนิดเดียวหนึ่ง เออเออเออ เฮ้ยตายแล้วโอเคชนะแล้ว
เนี่ยเขาเขา
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ เป็นมัมมี่ตาหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจอกัน